กระแสเรตติ้งละครเรื่องใหม่ของหนุ่มพอณ ณวัฒน์อย่างคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ดีงามพระรามสี่มากๆเรตติ้งปังทุกตอน แต่อย่างไรก็ตามแอบมีดราม่าเบาๆกับภาพของนางเอกของเรื่องอย่างโบ เมลดาดมกล้ามของพอณพร้อมทำหน้าฟินพร้อมถูกชาวเน็ตติงว่าเป็นการคุกคามทางเพศหรือไม่ เป็นเรื่องเป็นราวจนสาวโบต้องออกมาเคลียร์ว่าภาพที่เห็นเป็นการทำตามบีฟทีมงานให้วัน fitting เท่านั้น ดังนั้นจึงเป็นการดมในหน้าที่ดมแบบธุรกิจ ในขณะที่นี้ฝั่งพอณเองก็ชี้แจงว่า ดราม่าที่โบไปงับแขนเราไม่ได้งับนะในรูปมันเป็นท่าดมซึ่งถ้าโบดมจริงผมก็ต้องรู้สึก เพราะว่าผมถอดเสื้ออยู่อย่างที่โบสัมภาษณ์ไปเลยครับ คือโบเขาแค่ทำท่าทำหน้าเฉยๆผมไม่รู้สึกตัวอะไรเลยจนผมเห็นรูปว่าทำท่านี้ด้วยมันตลกอะ ที่หลายคนบอกดูคุกคาม ไม่มันอยู่ในหน้าที่วัน fitting ทุกคนอยู่เยอะมากเราสวมบทเป็นคุณชายเขาสวมบทเป็นนิทราบุญตาอะไรอย่างนี้คือทุกอย่างเป็นการแสดงอยู่แล้วเพราะว่าบุญตาถ้าใครอ่านนิยายจะรู้ว่า character เป็นแบบนี้ feel แบบติดเล่นคุณหลวงก็จะมีมาดของเขายืนยันได้เลยว่าผมได้ยินทีมงานบอกว่าโบขอแบบเล่นๆทะลึ่งตึงตังหน่อยเขาก็เลยจัดเต็มเลยน่ารักดีอยากจะบอกว่าที่โบสัมภาษณ์ไปทั้งหมดคือจริง ผมได้ยินทีมงานนบ brief จริงๆว่าขอให้โบทะลึ่งตึงตังตาม character หน่อย แล้วในวัน fitting วันนั้นเขาเรียกว่าเราอยู่ในสถานะที่เราทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นที่โบพูดไปเลยดมธุรกิจ